สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขนมือนี้สมมติสัวบักแง่วนะครับใส่เกลือลงไปใส่น้ำตาลลงไป and บักพริกผงเนาะ and ปลาแดกนิดหนึ่งนะครับ and ชูรสนิดหนึ่งใส่แล้วแต่ว่าบ่ให้เห็น and โคเล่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  and สแต็ก
สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขนพอกันกับรายการอีสานพาสวบมื้อนี้เขาจะมากินยัง
บักแงว
บักแงวเหรอ นี่สดเลย อันนี้ไม่ใช่ไข่ปลาคาเวียร์นะครับ อือหือแซ่บๆเอามาซิมึงไหม
ไป
เอาเร็ว เนี่ย อืม ลึกในเลย เผ็ดเด้
แซ่บ
อืม เนี่ย <laughs> ไข่ปลาคาเวียร์ อืม อย่ากินเยอะนะเด็กนะ เดี๋ยวขี้ไม่ออก ได้จิ้มนะ อืม เลี่ยงเม็ดเลย อืม มันดกกระดอนนะเราไปเอาเนาะ
นะ
อืม เราไปเอาที่ไหนนะ
ฮะ
เราไปเอาที่ไหนนะ
ยังไม่ได้ คือป้ายอย่าง
อืม ของไผ่วะ อืมแซ่บครับ สุดยอดบ่
แซ่บ
อืม อืม เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
แม่นบ่เนาะ
แสบปากนิดนึง
อ่าแสบปากนิดนึงแต่ว่าบ่เผ็ดเนาะ
กับแสบลิ้น
อืมเอาบ่ <laughs> แต่ว่าบ่เผ็ด บ่เผ็ดอีเดียนบ่ ล่าแน่ล่าแน่สวัสดีไปแล้วเอาเสีย
ไปแล้วเลย
อืม อืมทำเหนียวพี่น้อง เผ็ด เนี่ย แซ่บแซ่บ กด